สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านผ้าบ้านพระบูชานำเสือเผ่นรุ่นแรกหลวงพ่อทองสุทธสีโลรุ่นพยัคฆ์อรหันต์พันล้านปีหกห้าวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมามาได้ชมกันนะครับจะเป็นเนื้อทองทิพย์สี่แบบพิธีพุทธาภิเษกวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณวัดบ้านไร่ปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงพ่อทองสุทธสีโลจะเป็นเนื้อทองทิพย์มีอยู่สี่แบบมีรายการละหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับก็คือมีตามนี้เลยเปิดให้บูชาเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่ากันทุกเหรียญใครอยากได้รายการไหนให้จำรายการเอาไว้นะครับมีแค่สี่เหรียญสี่แบบเท่านั้นกล่องจะเขียนว่าพยัคฆ์อรหันต์พันล้านหกรอบหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาสองห้าหกสี่ที่จริงเหรียญชุดนี้เขาทำตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับเหรียญทำปีหกสามกล่องมาทำปีหกสี่ได้ปลุกเสกปีหกห้า เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับกล่องเป็นกล่องทึบสีเหลืองเหรียญแรกเป็นรายการที่สามสิบสามเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาพื้นแดงขอบดำและก็ลงยาจีวรสร้างจำนวนสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญบูชาเหรียญละสี่ร้อยบาทเหรียญเสือเผ่นจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับด้านมหาอำนาจคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทองนั่งสมาธิเต็มองค์ ด้านล่างก็จะมีเสือเผ่นอยู่ที่เห็นเป็นเสือคาดาบข้างล่างนี่จะเป็น โลโก้ของพงพระพระเครื่องนะครับ และจะมีชื่อเขียนตัวเล็กๆอยู่ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญปั๊มตั้งแต่ปีหกสามเป็นช่วงโควิดก็ กว่าจะได้ปลุกเสกก็มาปีหกห้านะครับอันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังด้านหลังก็จะเขียนว่าพยัคฆ์อรหันต์พันล้านมีโค้ดตอกแล้วก็โค้ดเป็นเลขไทยตรงกลางก็เป็นเสือตะปบเสือตะปบก็จะเป็นเกี่ยวกับมหาอำนาจมหาอุดคงกระพันชาตรีแล้วก็จะเป็นยันสร้อยสังวานเกี่ยวกับด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี อันนี้คือด้านหลังเหรียญ ด้านข้าง รายการที่สามสิบสามเนื้อทองทิพย์ซาติน บูชาสี่ร้อยบาทรายการที่สามสิบสองเป็นทองทิพย์ซาตินลงยาขอบแดงและก็ลงยาจีวรรายละเอียดต่างๆจะเหมือนกันนะครับบูชาเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่ากัน ด้านหลังเหรียญจะมีติดรายการละสามสิบสอง มีโค้ดตอกแล้วก็โค้ดตัวเลขไทยเหมือนกัน รายละเอียดทั้งด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันนะครับ ทุกเหรียญจะเหมือนกัน ต่างกันแค่โค้ดตัวเลขต่างกันที่รูปแบบอันนี้เป็นทองทิพย์ซาติน รายการที่สามสิบสอง รายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นทองทิพย์ลงยาเสือดำลายขาว รายละเอียดด้านหน้าจะเหมือนกันหมดต่างกันที่ลงยานะครับ เป็นทองทิพย์ลงยาเสือดำลายขาว บูชาเหรียญละสี่ร้อยบาท อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญก็เหมือนกันนะครับ มีโค้ดตอกแล้วก็โค้ดเลขไทยเหมือนกัน เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด บูชาสี่ร้อยบาท สร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ รายการที่ยี่สิบสี่ ทองทิพย์ลงยาธงชาติ ขอบน้ำเงินแดง เป็นทองทิพย์ลงยาพื้นลายธงชาตินะครับ ขอบน้ำเงินกับแดง รายละเอียดต่างๆเหมือนกัน บูชาเหรียญละสี่ร้อยบาท อันนี้ด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญก็เหมือนกันครับ รายละเอียดต่างๆเหมือนกัน มีโค้ดต่อกับโค้ดตัวเลขเหมือนกัน เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ สร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ บูชาเหรียญละสี่ร้อยบาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเลยจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ